ดิว อริสราตอบคำถามชาวเน็ตทำไมถึงรวย คุณแม่สุดแซ่บดิว อริสราออกมาเปิดใจใน YouTube ช่องตัวเองแบบเคลียร์ชัดๆที่ชาวเน็ตมักจะสงสัยว่าดิว อริสราบ้านรวยไหมและไปทำไรมาถึงรวย ซึ่งดิวก็บอกว่าเอาความเป็นจริงตอนเด็กๆก็รู้สึกว่าบ้านมีฐานะนะเพราะว่าไม่เคยมีอะไรที่อยากได้แล้วไม่มี ไม่อยากได้แต่ที่บ้านเราก็ไม่ได้สั่งสอนเรามาว่าถ้าเรามีฐานะแล้วเราต้องไม่ทำอะไร เรารู้สึกว่าพ่อแม่เราเลี้ยงดูเรามาค่อนข้างดีรู้ว่าฐานะรวยไหมสำคัญหรือเปล่าไม่รู้ตอบไม่ได้ เพราะว่ารวยแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่หนึ่งอย่างที่ตอบได้คือพ่อแม่เราพยายามให้สิ่งที่ดีที่สุดกับเราเสมอ ซึ่งเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าขาดอะไรและในขณะเดียวกันเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเป็น มันคือพ่อแม่เราบ่มสอนให้เราเป็นแบบนั้นจำได้ว่าตอน10 ขวบก็ไปทำชุดบริจาคแล้ว และด้วยความที่เป็นคนสิงห์บุรีก็ไปบริจาคของช่วยน้ำท่วมเราก็เลยรู้สึกว่าที่บ้านเราเป็นอย่างนี้ เลยทำให้เราเป็นดิวในเวอร์ชั่นนี้และเมื่อถามว่าทำไมดิว อริสราถึงรวยเจ้าตัวบอกว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้รวยหรอกแต่ก็คือค่อยๆมีฐานะขึ้นหรือว่าเติบโตขึ้นตามกาลเวลา แล้วก็อยากจะบอกชาวเน็ตทุกคนว่าอย่าไปเชื่อภาพที่เห็นในอินสตาแกรมอะไรมากมายไม่ว่าของดิวเอง หรือของใครหลายๆคนเพราะไม่มีใครสะท้อนทุกมุมในชีวิตของทุกคนแบบจริงๆในสื่อโซเชียลขนาดนั้น ดังนั้นในมุมที่เราทำงานหนักในมุมที่เราเครียดในมุมที่เราต้องรับมือกับปัญหาหลายๆอย่างในธุรกิจของเราหรือปัญหายิบย่อยที่เข้ามามันก็มีอยู่แล้ว ที่มีในวันนี้มันก็มีจากหยาดเหงื่อแรงกายของเรา แต่มันเกิดจากการบ่มฟักจากพ่อแม่ของเราที่ทำให้เราเป็นเราจนถึงทุกวันนี้ แต่มันก็เกิดจากความพยายามของเราล้วนๆถ้าย้อนกลับไปดูทุกคลิปดิวจะพูดเสมอว่าที่เรามีเราทุกวันนี้บริบทแวดล้อมต่างๆสำคัญมากทั้งเพื่อนคนรอบตัวทำให้เรามีวันนี้